สรุปประวัติทรงผมปอมปาดัว by zoron-haircare ทรงผมปอมปาดัวเป็นทรงผมที่มีประวัติมายาวนาน เดิมทีเป็นทรงผมของชนชั้นสูงของผู้หญิงในฝรั่งเศส โดยชื่อทรงผมถูกตั้งตามมาดามปอมปาดัว เป็นสนมเอกของเจ้าพระเจ้าหลุยที่ สิบห้า และฮิตอย่างมากในช่วง ห้าสิบ หกสิบ ทรงผมปอมปาดัวเป็นทรงผมที่ไว้ความยาวด้านบน ซึ่งจุดเด่นของทรงผมปอมปาดัวอยู่ที่วิธีการเซ็ต โดยมีเอกลักษณ์โดดเด่นของการเซ็ต ผมด้านหน้าในลักษณะม้วนหรือเสยขึ้น ในปัจจุบันทรงผมปอมปาดัวมีรูปแบบที่ร่วมสมัยมากขึ้น รวมถึงการทำร่วมกับทรงผมในสไตล์อื่นๆ จึงทำให้ทรงผมปอมปาดัวมีความโมเดิร์นและกลายเป็นที่นิยมมาถึงทุกวันนี้ เหมาะสำหรับคนที่หน้าสั้น เพราะจะเสริมให้ดูหน้ายาวมากขึ้นนั่นเอง